คณะของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร แต่ละองค์มีอายุราวยี่สิบปีเศษ ถือว่าเป็นพระหนุ่มมีพรรษาไม่มาก อีกทั้งยังไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนด้านปริยัติมาก่อน ในคราวนั้น พระอาจารย์อ่อนญาณสิริเกิดเป็นกังวล วิตกว่า ถ้าหากมีผู้หนึ่งผู้ใดมีความเฉลียวฉลาดเป็นนักปราชญ์เป็นอาจารย์ มาถามปัญหาธรรม จะตอบแก้ไขปัญหาธรรมเขาอย่างไร เมื่อก่อนมีพระอาจารย์ใหญ่มั่นอยู่ด้วย ท่านก็เป็นผู้ตอบแก้ปัญหาธรรมเหล่านั้นได้อย่างถูกต้อง ส่วนพวกเราเพิ่งฝึกหัดใหม่ จะตอบปัญหาธรรมที่สูงและลึกซึ้งกับเขาได้หรือ พระอาจารย์ฝั้นจึงตอบว่า จะไปกลัวทำไมในเรื่องนี้ ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นที่ใจ รวมอยู่ที่ใจ พวกเรารู้จุดของธรรมทั้งหลายอยู่แล้ว ตอบเข้าไปวันยังค่ำก็ไม่มีวันจน เรื่องนี้ไม่ต้องวิตก เมื่อพระอาจารย์อ่อนได้ยินอย่างนั้น และเห็นพระอาจารย์ฝั้นพูดอย่างองอาจ จึงเกิดความโล่งใจหายกังวล พอไปถึงบ้านหัววัว อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ก็ได้ไปพบกับพระอาจารย์ใหญ่มั่นที่ไปพักดักรออยู่แล้ว เมื่อคณะศิษย์ได้เดินทางมาถึง รวมตัวกันทุกชุดแล้ว จึงออกเดินธุดงค์ต่อไป